สุกฤษฎิ์กันดีกว่านะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าไม่ให้เสียชื่อนะคะ เป็นสายบุญค่ะ ชอบเข้าวัดปฏิบัติธรรม
โอ้
ขนาดกักตัว 14 วันยังต้องกักตัวที่วัดเลยแต่ว่าหลายคนก็สงสัยอ้าวคุณบี้
ค่ะ
สุกฤษฎิ์ไปสัมผัสใกล้ชิดใครมาถึงต้องกักตัว
อ่ะ
14 วัน
ค่ะ
คุณผู้ชมมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อ 2 วันก่อนค่ะ หลายคนคงจะได้เห็นภาพนี้นะคะ ภาพที่พี่บี้เนี่ยโพสต์ผลตรวจโควิดนะคะ แล้วก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยปลอดภัยดี ตอนนี้กักตัวอยู่นะคะพอเห็นคำว่ากักตัวหลายคนก็โอ้เข้าใจผิดคิดว่าพี่บี้เนี่ยไปเสี่ยงมาตอนไหนค่ะ ถึงขนาดมีข่าวลงว่าพี่บี้มีเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนั่นเองค่ะ
อืม
บันเทิงไทยรัฐตรวจสอบให้แล้วคุณผู้ชม เรื่องของเรื่องก็คือวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาย้อนกลับไปคุณผู้ชม คุณบี้และแฟนคลับเนี่ยเดินทางไปมอบเงินจำนวนหนึ่งนะคะเนี่ยตามภาพเลย
จ้า
น้ำดื่มอาหารแห้งให้กับโรงพยาบาลที่แม่สอดนะคะ จังหวัดตากนั่นเองค่ะ
อืม
แล้วต่อมานะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 17 กันยายน มาทราบข่าวอีกทีนะคะ ว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลและภรรยาติดโควิด
อืม
ทีนี้ก็เลยมีข่าวออกไปว่าบี้ สุกฤษฎิ์เป็นผู้สัมผัสสูงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะพี่บี้ไปมอบของตั้งแต่วันที่7นะคุณผู้ชม หากนับไทม์ไลน์ย้อนกลับไปกลับมานะคะ ก็ไม่เกิน1อาทิตย์เนี่ยแหละค่ะก็ไม่ถือว่าเป็นผู้เสี่ยงสูงแต่ไหนๆนะก็เป็นข่าวหลายคนก็เป็นกังวล
อืม ค่ะเออ
ค่ะ
พี่บี้ก็เลยรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ด้วยการไปตรวจหาเชื้อแล้วก็กักตัว 14 วัน โดยเริ่มนับจากวันที่ 7 กันยายน แล้วทีนี้ยังไงล่ะวันที่ทราบข่าวอยู่วัดพอดี
ยังไง ค่ะ
อยู่วัดที่อุทัยไปทำบุญพอดีนะคุณผู้ชมก็เลยกักตัวที่วัดไปเลยค่ะ
อืม
บันเทิงไทยรัฐก็พยายามโทรหาเนี่ยแหละค่ะดิฉันนี่แหละค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ปรากฏว่าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ <laughs> ดิฉันก็เอ๊ะนี่เป็นอะไรโอ้ไม่ติดก็เลยโทรถามผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
โทรไปไม่ติดไม่มีสัญญาณ
ก็นั่นแหละค่ะบอกว่าบังเอิญวันที่พี่บี้ทราบว่าผอ.โรงพยาบาลติดเนี่ยค่ะอยู่วัดพอดีนะคะ
อืม
ก็เลยเนี่ยแหละค่ะแยกมาอยู่กุฏินึงเลยขอพระท่าน
โอ้
หลวงพี่ขอกักตัวหน่อยละกันจะได้ปฏิบัติธรรมไปในตัวเลยนะคะ
ก็ดีนะ
พี่บี้ยังฝากบอกผ่านผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะคะ ว่าขอบคุณแฟนๆที่เป็นห่วง ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ติดโควิดนะคะ โดยหลังจากกักตัวครบแล้วนะคะ ก็จะออกมาตรวจครั้งใหญ่ให้มั่นใจอีกทีค่ะดิฉันก็ถามไปนะคะ
อืม ค่ะ
พี่บี้เอาจริงๆ คือปกติเขากักตัวอยู่บ้านอยู่คอนโดไปนะคะ อยู่วัดเนี่ยไม่กลัวผีเหรอ
ว้าย
พี่บี้ตอบมานะคะ บอกว่า <laughs> ไม่กลัวผีหรอก กลัวติดโควิดมากกว่าบรู
เอาจริงตอนนี้โควิดน่ากลัวกว่าผีนะพี่บี้จะกลัวโควิดมากกว่าผีก็ไม่แปลกอะคุณผู้ชมน่าจะกักตัวอยู่วัดแล้วก็ทำสมาธิไปด้วยพอพี่แจ็คโทร่ไปก็เลยไม่ได้รับสาย
ค่ะ จริง ค่ะ ใช ใช่แกสายบุญอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
อีกวันสองวันเดี๋ยวก็ออกมาละ
อืม
แล้วก็จะไปตรวจใหญ่แล้วนะคะแล้วจะบอกว่าที่แกได้สวอปตรวจเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตนะ
เออก็ดีนะ
ค่ะ
เออ
คือที่ผ่านมาคุณบี้เขาระวังเนื้อระวังตัวมากนะคุณผู้ชมไม่รับงานเลย
เห็นภาพอยู่สวอปครั้งแรกน้ำตาไหลเลยจ้า
ใช่ครั้งแรกในชีวิต
เออ
เป็นเพราะว่าไปมอบของทำบุญ
ใช่
แล้วก็เลยกักตัวที่วัดไปเลย
ค่ะ
วัดป่าด้วยคุณผู้ชม
ค่ะ คุณผู้ชมคะ